โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม QShoVy นั่นเองนะครับจากคลิปที่แล้วนะผมก็ได้ทำการย้ายจากที่เราอยู่ถ้ำนะผมก็ได้มาอยู่หมู่บ้าน NPC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับคลิปที่แล้วที่ให้ความสนใจกันเยอะมากๆเลยครับผมตอบรับดีมากๆเลยนะครับผมก็นะครับเราก็จะมาเล่นกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ Minecraft เนี่ยนะ คือวันนี้ผมก็จะมาทำ วันนี้ผมกะว่าผมจะทำฟาร์มข้าวนะครับ ทำฟาร์มข้าวฮะให้มันเสร็จนะครับโอ้ยนี่มันปลาแซลมอนดิบ เอ้ยไอเด็ก กวนตีนกูเละ ปลาแซลมอนดิบผมจะกินแอปเปิลลาน โอเคคลิปนี้เราก็จะมาทำฟาร์มข้าวนะครับเราก็เลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับผม คือฟาร์มข้าวเนี่ยผมก็จะทำตรงไหนดีอะ ตรงนี้ทำให้มันโล่งๆดีนะผมว่าคือฟาร์มข้าวอันเก่าแล้วก็จะไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลเกินนะครับแต่มันอยู่บนภูเขาด้วยคือแบบก็ไม่ใช่ปะ เรามีพรวนไหมโอเคเรายังมีพรวนอยู่นะครับ อุ้ย โอเค เรียบร้อยนะครับเราจะทำฟาร์มข้าวกันเลยนะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับผม 1 2 3 4นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำฟาร์มข้าวแล้วก็เลี้ยงพวกสัตว์ด้วยนะครับเลี้ยงพวกวัวพวกแกะอะไรพวกนี้นะครับ โอเคแล้วก็พรวนดินกันไปก่อนนะครับผมพรวนให้มัน4บล็อกนะผมว่าน้ำเนี่ยมันไหลไปได้4บล็อกนะครับ เอาเชี่ยพังเลยโมเตอร์บัวหาตัวครับอุ้ยโหมีแต่อาชีพชาวนา ก็ที่ผมอยากปลูกข้าวนะผมเพราะว่านี่ครับผมมันรับแลกด้วยนะครับผมมันรับแลกพวกแบบ ของที่เราปลูกได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันดีมากเลยนะผมในการที่เราจะมา แลกของกับพวกเขานะครับหรือว่า NPC นั่นเองนะครับโอเค ทำไมอันนี้ จริงๆเราทุบเฮเวทไปก็นะครับแล้วก็เอามาแตกบล็อกใช่ป่ะ มันก็ได้ข้าวนะครับซึ่งเราจะเอาไปให้หมดแล้วกัน <laughs> ขโมย เราก็ได้มา10อันนะครับ โอเคเราได้ข้าวมาเยอะเอ้ยหรือว่าผมยังไม่ได้ทำฟาร์มข้าวดีทำไปเถอะนะครับเอ้ยเราจะทำอะไรนะอ๋อเราจะคราฟไอ้นั่นนะครับพวน คราฟพั่วนะครับ
แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำแม่น้ำมนรู้ว่าเธอ
อุ้ยเอา NPC มันเข้าไปอยู่อะไรกันตรงนั้น ออกมา อุ้ยโอ้โหมีน้องหมาด้วยอ่ะ มีน้องหมาด้วยอ่ะ ผมไม่มีกระดูกอ่ะ ไม่ได้ฆ่า skeleton เลยอ่ะอุ้ย ตกใจนะว่า skeleton แม่งเป็นหมา โอเคเราก็จะตัด ไม้กันไปก่อนนะครับ เราตัดต้นนี้แล้วกันนะครับเราจะเอาไม้นะครับผมไปทำเป็น crafting table นั่นเองนะเอ้ากูมีไม้อยู่แล้วโอ้ไม่เคยดูอะไรในตัวเองเลยครับคนนี้เอ้าจะมืดแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยมันจะมืดแล้วเอาเป็นที่พรวนหินไว้ก่อนนะครับที่พรวนเหล็กมันหรูเกิน นะครับโอเคมืดแล้วเราก็นอนนะครับ เช้าวันสดใสเอ้าจะเฮ้ยไอหมอนี่มันเกินไปละมันจะนอนเตียงผมโอเคเอาไปปลูกข้าวกันก่อนเลยละกันนะครับ เอ้ยพรวนดินกันดิ เอาจริงมันก็มีวิธีปลูกข้าวแบบ อยู่2แบบนะครับผมวิธีแรกก็คือแบบนี้นะวิธีที่2ก็คือปลูกแบบ เป็นแบบแนวแบบแนวตรงอ่ะ ผมจะให้อธิบายยังไงเดียคือแบบอันนี้เป็นแบบน้ำใช่ไหมน้ำเป็นน้ำทั้งแถบเลยแล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าวทั้งแถบสลับกันไปสลับกันมานะครับคือแบบนั้นอ่ะข้าวมันจะโตเร็วกว่านะครับผม แต่แบบนี้คือมันก็ปลูกได้เยอะกว่านะก็มีข้อเสียข้อดีแตกต่างกันไปนะพี่แท็กบอกมาพี่แท็กเซียน Minecraft เขาบอกมาอย่างนั้น <laughs> ผมว่าเราน่าจะพร้อมลงเหมืองแล้วแหละนะ เพราะว่าดูดิแต่ผมต้องไปเอาของที่ไม่สำคัญเก็บก่อนนะปุ๊บโอเค บ้านหลังไหนแล้วผมเอาของไปเก็บ <laughs> ลืมละแป๊บเดียวมันก็ลืมและอะไรครับเนี่ย บ้านหลังไหนอ่ะ สิบหาละ เอาหลังนี้หลังนี้ เอาของเก็บปุ๊บโอเคของที่ผมไม่น่าจะได้ใช้ในการไปลงเหมือง ดอกไม้พวกนี้นะครับอิงแซกทอดเนี่ยไปนะครับ อันนี้เก็บไม้เก็บนะครับ พั่วเอาไปอันนึงแล้วกัน หินเก็บนี่เก็บโปเตโต้ทองเก็บถังน้ำถังเอาไปเผื่อก็ได้นะอาหาร เหล็กเอาไปเผื่อโอเค ผมจัดของให้มันเป็นระเบียบอะ <laughs> นะครับ ของมันไม่เป็นระเบียบเลยค่ะโอเคเราจะไปลงเหมืองกันนะครับผมซึ่งเหมืองใกล้ๆตรงนี้ก็น่าจะมีนะครับผม ไบโอมภูเขาเนี่ยนะครับผมไปหาข้อมูลมาแล้วก็คือ ในไบโอมภูเขานะครับมันจะมี emerald เกิดนะครับเป็นไบโอมเดียวที่มี emerald เกิดนะครับ เก็บถ่านออกมาให้หมดคลิปที่แล้วผมสัญญาว่าอะไรนะจะไปสำรวจเลวินใช่ไหม ผมว่าผมคงไม่ได้ไป <laughs> เพราะผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน เวอร์ชันใหม่ไอเทมมันจะลอยน้ำไม่ใช่เหรอเนี่ย มันต้องลอยน้ำแบบเนี้ยมันจมว่า หรือถ่านมันหนักใช่ไหมครับแม่งมีกฎฟิสิกส์ด้วยเหรอ ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่มีนะครับโอ้บูลลี่เกมไหมครับ โดนดราม่าปะนี่โดนโถมไปเราไปหาถ้ำแถวๆนี้กันนะครับน่าจะมีถ้ำนะอุ้ย ราเจอราด้วยนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน 1.16 นะครับยังไม่ใช่เวอร์ชัน 1.17 เพราะฉะนั้นมันจะไม่มี แพะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะตกเขานะเพราะมันไม่มีแพะนะครับ โอเคเดี๋ยวผมหาถ้ำที่มันลึกๆอยู่นะ ขุดถ่านไปด้วยนะครับ ถ่านก็จำเป็นนะผมเพราะว่า ถ่านเนี่ยมันช่วยเราหลายอย่างนะครับ โอ้แม่งเอ้ยไม่ แถวนี้มันมีถ้ำจริงๆวะนี่ มันมีถ้ำจริงๆไหม ผมว่ามันไม่มีถ้ำว่ะ แต่ part ก่อนผมก็น่าจะเจอถ้ำอยู่นะ เอ้ยหมู ตีหมูแม่งเลยหงุดหงิด <laughs> ลงกษัตริย์เฉยอะครับทุกคน เฮ้ยแถวนี้มันไม่มีถ้ำหรอ โอ้โห จบละ เฮ้อ กะคลิปนี้ก็จะมาลงเหมือง แม่ง ไม่มีถ้ำ ไม่มีถ้ำให้ผมลง โอเคครับผมทุกคนถึงมันจะไม่มีถ้ำให้เราลงนะครับ แต่ว่า เราก็ยังมีวิธีขุดเหมืองแบบวิธีอีกวิธีหนึ่งนะผมที่มันใช้ได้ผลเหมือนกันนะครับ ก็คือ การขุดดิ่งนะครับ เฮ้ย หรือว่าจะเจอ โอ้ไม่เจอนะครับ การขุดดิ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ขุดดิ่งแบบแนวแบบ ไม่ใช่ขุดดิ่งแบบบล็อกเดียวอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ คือการขุดดิ่งแบบ2บล็อกนะครับ ก็คืออย่างเงี้ย ปึ๊บนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ถามว่าขุด2บล็อกไปเพื่ออะไร ถ้าเกิดข้างล่างมันเป็นลาวาหรือเหมือนเป็นอะไรที่มันอันตรายอะไรประมาณนี้ครับ เราจะได้ไม่ตกไปก่อนนะครับ เราจะได้รู้นะผมว่าข้างล่างมันคืออะไรนะครับ เชียร์ผมจะทำขุดเหมืองตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ จะเจอถ้ำไหมนี่ ผมว่าไม่น่าจะเจอถ้ำนะครับ แต่น่าจะเจอแร่อะไรบ้างแหละนะครับ คือคลิปนี้ผมอยากจะได้แบบ diamond สักเม็ดหนึ่งอะไรงี้นะครับ โอเค เอาตัว craft มา ได้ครับที่ขุดเหล็กได้นะ อันนี้ก็เป็นหินชนิดใหม่ ก็ไม่ใหม่หรอก มันก็เก่าแล้วแหละ มันมาตั้งแต่เวอร์ชันเก่าๆแล้ว ประมาณ ผมจำได้ว่ามันมาเวอร์ชันอะไร น่าจะ 1.8 ป่ะ จำไม่ได้หินพวกนี้ อูเจอถ่าน ถือว่าดีอยู่ นี่เราขุดมาที่ Y เท่าไหร่ครับ Y 40 ยังไม่ลึกมากนะครับ สัก Y 12 Y 13 นะ ค่อยขุดหา diamond นะครับ เอ๊ะ หรือว่าตัวนี้ หรือว่าถ่านนี้มันจะติดกับถ้ำ ผมว่าใช่แน่เลยวะ ถ้าไม่ใช่นะ ถ้าไม่ใช่ก็ผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ <laughs> จะพูดทำไม นะครับ ก็ขุดถ่านมันก็ละกันนะครับทุกคน ที่ขุดพัง ไม่เป็นไร เรามีนี่ เรามีโต๊ะคราฟนะครับผม เนี่ยควรเตรียมโต๊ะคราฟมา แล้วก็เตรียมขวานไว้นี่เพื่อขุดโต๊ะคราฟ คนอะไรมันจะจีเนี่ยได้ขนาดนี้นะครับ อุ้ยมี gravel โอ้มี gravel ด้วยนะครับ ขุด gravel ไปหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อเราจะเอา flint นะครับผม นี่เราได้ flint มาแล้วนะครับ ถามว่า flint มันมีประโยชน์ยังไงครับ เอาไปทำไฟแช็กได้นะครับ สมมติเราอยากจะไป Nether นะครับ เราก็สามารถจุด flint จุดไฟได้นะครับ เพื่อที่จะไป Nether เองนะครับ โอเค เราขุดลงไปต่อแล้วกันนะครับ อุ้ยเจอเหล็ก โอ้โห โห ถ่านมันอยู่ติดกับเหล็กอะไรครับเนี่ย โอ้โห โชคดีเกินไปละคนนี้ ลงไปต่อเรื่อยๆเลยครับ โอ้ โอ้ ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ Y 24 นะครับ เราได้เจอ ทองนี่น่าต้องใช้ที่ขุดเหล็กขึ้นไปใช่ไหมถึงจะขุดได้ น่าจะใช่นะครับ ขวานหาย โอเค ขวานอยู่นี่ ควานหาย ควายหาย ไม่ใช่ละ โอ้เราได้ทอง ชอบขุดทอง มันถึงขุดทองในเกมนะครับผม ชีวิตจริงผมก็ชอบเอ้ยชอบอะไรล่ะ อู้เจอ redstone เลยฮะ redstone ต้องใช้ ที่ขุดเหล็กขึ้นไปนะถึงจะขุดได้นะครับเอ้ยผมรู้แล้วผมลืมอะไรผมลืม craft บันได นะครับ เราจะได้ปีนขึ้นไปได้โอ้โหแล้วเราจะขึ้นไง นั่นสิเป็นคำถาม รูปแบบใหม่เราจะขึ้นยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพูดเป็นห้องกว้างๆก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ ว่าจะเป็นที่ขุดเหมืองหลักเลยไหม ทำเป็นที่ขุดเหมืองหลักเลยก็ได้นะครับเอ้ายังไปได้อีกเหรอ ยังไปได้อีก y 6 y 5อ๋อประมาณนี้นะครับผมประมาณ y เท่านี้นะผมถึงจะเจอ ผมว่าผมขุด y เนี่ยแหละนะครับ y 8ไม่ใช่ละ โอเคเรานอนได้ยังนอนได้แล้ว เวิร์ดเสียงโคตรน่ากลัวเหี้ย คือเสียงอะไรวะ ambient ใช่ไหมปิดไป เสียงน่ากลัวจัด แล้วผมอัดคลิปตอนไหนตอนตีหนึ่ง เชี่ยได้ยินเสียงนี้คนเดียวมันก็หลอนเหมือนกันนะเว้ยเกมเด็กๆจริงปะนี่ มาครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่จริงครับแม่งโคตรน่ากลัวเลย <laughs> เชี่ยแม่งเสียงแม่งยังหลอน นะครับ เสียงถ้ำใน Minecraft เนี่ยเราหลอนสุดละแล้วยิ่งอะไรนะเวอร์ชัน 1.17 ใช่ไหมอัปเดตเกี่ยวกับถ้ำมา โคตรหลอนหลอนกว่าเดิมอีกนะครับไอ biome ใหม่อะ แต่เหมือน 1.17 ตัวเต็มน่าจะยังไม่มาทำไม่ทันนะครับ น่าจะมีแค่ในsnapshot หรือว่าผมจะขุดไปให้มันถึงระดับ bedrock เลยให้มันแบบไอ้นี่ไปเลย ผม ชิบหายละสองจิตสองใจอีกแล้ว แต่ผมก็ขี้เกียจขุดอ่ะ ไอ้ขุดให้มันถึงระดับ bedrock ไปเถอะ แล้วกูต้องมานั่งขุดทีละชั้นเนี่ย โอ้ทุกคน ผมกำลังขุด ให้มันถึงระดับ bedrock อยู่ดีนะผมก็เจอถ่านแล้วก็เจอเหล็กอีกแล้วโอ้ my god โอเคขุดดีครับช่วงนี้ขาดแคลนเหล็ก เหล็กคืออะไรขาดแคลนเหล็กอยู่มาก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 เลยนะครับผม แต่เดี๋ยวอนาคตเราก็ทำฟาร์มปั๊มเหล็กแล้วก็ไม่ขาดแคลนแล้วครับ โอเคเกือบตาถั่ว ผมอยากลองอ่ะคือแบบ ไม่ลองดีกว่า <laughs> ผมอยากจะลองว่าที่ขุดหินมันขุดทองได้ไหมน่าจะไม่ได้นะครับ โอเคตอนนี้เรามาที่ Y7 แล้วนะครับ ถ้า Y8 นี่เป็นเกมแฮ่ อะไรกันครับเนี่ย น่ะเด็กรุ่นใหม่เขาแบบไม่รู้ Y8 คือนะครับพี่ Y8 มันคืออะไร นะครับถ้าใครแบบโตมาในยุคสักแบบ 2000 ต้นๆ 2007 2008 อะไรพวกนี้ครับก็จะเป็น มันก็จะมีเกมมาใช่ไหมเกมเป็นแบบ เกมแฟลชนะเกมในเล่นในเว็บใช่ไหมครับผมก็ ช่วงนั้นคือแบบสเปคคอมก็ไม่ได้แรงอะไรใช่ไหม แต่แบบ แต่เรามีเน็ตอ่ะเรามีเน็ตอะครับ เราก็นั่งเล่น Y8 ครับใช่ครับ เด็กสมัยนี้อาจจะไม่ได้เล่นนะครับ ขุดเร็วมาก คือแบบ สมัยผมก็จะแบบ เล่นพวกเกมแฟลชอะไรพวกนี้ครับแล้วเกมแฟลชบางเกมมันก็ทำผมกลัวเลยนะอย่าง เกมนะ The House อะThe House ผมนั่งเล่นกับพี่ตอนเด็กๆอะคือแบบ โคตรน่ากลัว แล้วคือแบบพี่ผมแม่งก็แบบเปิดเพลงแล้วอะกกลัวที่ไหนอะ ของบี้เดอะสตาร์วะ กกลัวที่ไหน นะ อะไรสักอย่างอะ ประมาณนั้นอะนะครับผม แล้วก็นั่งเล่นเกมผีกันเชี่ยมันก็ไม่กลัวดี นะครับ ก็เป็นความทรงจำวัยเด็กที่แบบ นะ Y8 มันก็จะปิดละ ไม่ใช่ป่าวะไม่ใช่แฟลช Y8 น่าจะยังอยู่ใช่ไหม แต่น่าจะเป็นที่แฟลชนะครับ แฟลชน่าจะเลิกให้บริการแล้วก็น่าเศร้านะครับเอ้ยโอ้ what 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 โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้นั่งเล่าเรื่องอยู่ดีๆเจอเพชรเฉยงงวะงงนะงงนะงงนะ เย้เราเจอเพชรเราเจอเพชรแล้วนะครับผมทุกคนมีกี่ก้อนเนี่ย ขุดดูรอบๆกันนะมันมีกี่ก้อน มี2ก้อนเองเหรอ2ก้อนอันนี้ก็ไม่เอานะ เจอเพชรแต่เจอ2ก้อนโอเคโอเค3ก้อนโอเคยังพอได้4ก้อนโอ้ประมาณ3ก้อนครับ โอเคเราจะขุดไปเลยแล้วกันเรียบร้อย diamond เย้ได้ diamond อันแรกมาแล้วนะครับผม3ก้อนแรกของโลกใบนี้นะครับ โอเคขุดเหล็กไปด้วยเลยละกันนะครับผม โอเคถือว่าลงเหมืองครั้งนี้คุ้มแล้วนะครับ <laughs> ได้เพชรมา ถือว่าคุ้ม ครับผม โอเคแล้วผม จะขึ้นยังไงครับ โอเคกลับมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไป เผา แร่ที่เราได้มาก่อนนะครับแล้วก็ไปเก็บแร่ที่เราได้มาอย่าง diamond นะครับก็คือได้ diamond มาครับนั้นๆโอเคไป เราจะยึดบ้านนี้นะผมเป็นบ้านหลักของเรานะครับ ก็จะมาทำเตาเผาเตาเผาเตาเผา โอเคเราวาง crafting table ไว้ที่นี่เลย เตาเผา เตาเผานะครับโอเค วางตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน นะครับ แล้วก็ craft อะไรเดีย เฮ้ยเรายังไม่ craft ไม่ craft เราจะยังไม่ใช้เพชรแล้วกันนะครับ โอเคเราปลาเผาก็แล้วกัน เอาไม้มาเอาไม้มาเยอะๆหน่อยนะครับเราจะทำ stick มาเป็นจำนวนมาก ถามว่าทำมาทำไมนะหรอ ทำมาเพื่อทำสิ่งนี้ยังไงล่ะ บันไดนั่นเองนะพอเปล่าวะ เอามืดแล้วเหรอ ยังไม่มืดเลย เอามืดแล้วนี่หว่า ซีนอนเร็วมาก โอเคเดี๋ยวเราจะนอนบ้างนะครับ นอนเลยละกัน เดี๋ยวผมจะไปแปะบันไดนะครับผม ที่มันค้างคาอยู่นะครับ แล้วก็ตักถังน้ำไปด้วยนะครับ1ถังนะครับแต่เราจะไม่ตักตรงนี้กันมันเป็นแบบบ่อน้ำกลางหมู่บ้านนะเราไม่อยากจะทำลายมันนะ เราเอาน้ำแม่ที่แม่น้ำนะครับ โอเคมาแล้วจ้าโอ้ยเหมือนบั๊กปลาหมึกล่องหนจะหายไปแล้วแต่แม่งกลายเป็นบั๊กน้ำไม่นี่แทน เอาน้ำอะไรน้ำเป็นรู น้ำเป็นรู น้ำเป็นรูเลยอ่ะ โอเคกินข้าวก่อนนะครับ เคลียร์ขนมปังมาแทนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแปะ <laughs> จะกระตุกลิ้นทำไมเนี่ยเราจะไปแปะบันไดกันนะครับ เคียวทอดออกมา แล้วกูขุดเหมืองไว้ตรงไหน ขุดเหมืองไว้ตรงไหนกูลืมชิบหายแล้ว ทุกคนผมขุดเหมืองไว้ตรงไหนวะ แถวนี้แหละ นู่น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  โอเคผมว่าผมปักท็อตดีกว่า นะครับ ปักท็อตแบบเป็นแบบเครื่องหมายนำทางว่าแบบเอ้ยเหมืองอยู่ตรงนี้นะ นะครับ คอย นะครับ เดินตามท็อตมา สวัสดีเจ้าวัว ผมว่าพาดนี้ผม คือแบบพาดนี้ผมอาจจะเลี้ยงวัวด้วยก็ได้นะ แต่คือแบบยังไม่รู้เลยนะผมว่า วัวแทนท็อตดีกว่า ขุดปึ๊บปึ๊บแปะแปะ ปึ๊บปึ๊บแปะแปะโอเคขอ speed คลิปเลยแล้วกันนะ What เชี่ยเกือบตาย เกือบตายแล้วครับทุกคน โอ้โหดีนะ ดีนะไม่ได้เล่นใน hardcore ถ้าเป็น hardcore ผมอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับ ลงแบบดีๆดีกว่า ลงแบบ extreme เดี๋ยวกูแตก เฮ้ยบันไดน่าจะพอนะ เอ้ยผมขามาพอ ทำไมคิวมันแบบคำนวณแบบโคตรเป๊ะนะครับ ไม่เป๊ะละ <laughs> ปึ๊บปึ๊บอ่ะอ้าว โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วถามว่าผมเอาถังน้ำมาทำไมนะเหรอ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบ คลิปนี้มีคำตอบนะครับผมจะทำเป็นแบบ ใครที่แบบอยากจะลงเร็วๆอะไรเงี้ยนะครับ ใช่ปะ ตรงนี้ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม อุ้ย น่าจะถูกนะ ผมจะลอง ไปไอ้นี่จากข้างบนดูนะครับ เชื่อมบันไดหมด ครับเรายังมีเหลืออยู่ตั้ง 20 อันโอครับ เกินมาด้วยนะนี่ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราแปะบันไดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาหินไปเก็บก่อนละกันนะครับ เอาหินไปเก็บแล้วผมจะมาขุดเหมืองต่ออะไรกันนะครับผม รอข้าวโตให้เกือบทั้งฟาร์มก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปไอ้นี่ นะจ๊ะ ก็จะไปลงเหมืองกันต่อเลยนะครับผม วันนี้อาจจะนาน คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับผม แต่ผมก็ไปตัดให้มันสั้นๆนะ ไม่เกินสัก 20 นาทีนะครับ โอเค เราจะลงน้ำปุ๊บ โอ้ โห คำนวณมาแล้ว genius oh my god I'm very genius โอเค โอเค พูดหินไปเรื่อยๆนะครับผม หินดีกว่า ครับ โอ้ที่บอกนะผมบอกเอาครับที่พูดมาเอาครับที่พูดมาเองก็เห็นแล้วอยากพูดมาเรียบร้อยนะครับ มานี้นะผมโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอเคครับผมก็ได้ทำการขุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขุดแบบสลับสลับกันเลยนะครับ คือผมจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ เอ๊ะหรือว่าจะเริ่มจากตรงนี้โอเคเริ่มจากบล็อกนี้แล้วกันนะครับ โอเคเราจะขุด สลับกันนะก็คือขุดแบบนี้แล้วก็เว้น2บล็อกนะครับแล้วก็ขุด น่าจะเป็นการขุดเหมืองที่ดีที่สุดแล้วนะ น่าจะนะ อาจจะมีดีกว่านี้แต่ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ใครเจอ redstone ก่อนเลย ขุดไปก่อน ช่วงนี้หมดขุดไปก่อนเอ้ยอะไรวะ โอเค เราก็จะขุดต่อไปอุ้ยเจอเหล็ก เจอเหล็กก็สวยสิครับผมก็ขุดมา ถ้าขุดถ่านไปอีกสักหน่อยแล้วได้เกิดไม่เจออะไรเดี๋ยวผมก็จะกลับละ อุ้ยท็อตหมดไหมนะไม่เป็นไรครับเรามีถ่านเยอะมากๆนะครับ ไม่น่าเจออะไรแล้วนะ ครับท็อตกันโอเค64อันน่าจะพอนะครับน่าจะพอ ขุดต่อไปอีกนิดหน่อยละกันถ้ามันไม่มีอะไรผมก็จะกลับละ ผมว่านะต้องมี diamond แน่เลยแถวนี้ เชื่อผมดิลาวาไหลปะนี่ ไม่ไหลนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยกูจะลงไปทำไมเนี่ย กิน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 ขนมปังขนมปัง โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่น่าเลย อย่าตายโอเคไม่ตาย นี่ผมก็วิ่งไปดับไฟแล้วล่ะ โอ้อุดกันอุดกัน เราขึ้นไปแล้ว ลาวา อู้อู้อู้เจอเพชรเจอเพชรแล้วเจอเพชรโอ้ โอ้อยู่ใกล้ลาวาโอเคเพชรโอเคครับเพชรแม่งอยู่ใกล้ลาวานะครับ ใครเอามา2เม็ดอะที่เหลือเราจะ ยังไม่ขุดนะผมเพราะว่า รอมีฟอร์จูนก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาขุดนะครับ โอ้เพชรยังเยอะเพชร8เม็ดเลยเหรอ เชี่ย สี่โอ้โหเพชร8เม็ดผมเจอเพชร8เม็ดว่ะเฮ้ยผมขุดไปแล้ว2นะครับ ก็จะเหลือ6โอ้โหแม่งโอ้โหโชคดีนะเนี่ย โหคิดถูกจริงๆที่เสี่ยงอันตรายเสี่ยงตายมานะ โอเคครับผมเอาไปว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมภาพน่าจะเป็นยังไงต่อไปอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมยาวแน่นอนครับโปรเจกต์นี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกคน